ที่ StashAway คุณสามารถเลือกลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศ ผ่านพอร์ตการลงทุนหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตที่บริหารโดยเทคโนโลยีการลงทุน อี อาร์ เอ ของเรา อย่าง General Investing Goal Based Investing และ Thematic Investing หรือพอร์ตที่คุณสามารถ Customize ได้ตามใจอย่าง Flexible Portfolio แต่หลายคนอาจมีคำถามว่า และเราควรเลือกพอร์ตของ StashAway อย่างไร ให้เหมาะกับตัวเอง จริงๆ แล้วการจัดพอร์ตมีหลากหลายแนวคิด แต่วันนี้เราจะมาแนะนำการจัดพอร์ตง่ายๆ แบบ Core and Satellite ซึ่งถือเป็นหนึ่งกลยุทธ์การจัดพอร์ต เพื่อเพิ่มเสถียรภาพให้พอร์ตโดยรวมในระยะยาว แต่ยังให้คุณสามารถลงทุนในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น หรือเสี่ยงสูงขึ้นได้ครับ Core and Satellite เป็นการลงทุนที่ผสมผสานระหว่าง สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือส่วนหลักหรือ Core เป็นพอร์ตหลักเพื่อสร้างและรักษาความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีการกระจายการลงทุนที่ดี เป็นการลงทุนแบบ Passive มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี และมีค่าธรรมเนียมต่ำ เปรียบเสมือนเสาหลักเพื่อให้เงินงอกเงยอย่างมั่นคงในระยะยาว ซึ่งสัดส่วนพอร์ตหลักที่แนะนำคือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมดครับ ส่วนที่ สอง คือส่วนเสริมหรือ Satellite เป็นพอร์ตลงทุนในสิ่งที่เราเชื่อมั่น หรือเข้าใจเป็นพิเศษ โดยสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงขึ้นได้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้มากขึ้น โดยยังมีพอร์ตหลักที่คอยรักษาความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเราไว้อยู่ เช่น การลงทุนตามธีม ตลาด sector หรือบริษัทเฉพาะที่เป็นเทรนด์ในช่วงนั้นๆ ซึ่งสัดส่วนที่แนะนำคือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมด เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากเกินไป และที่ StashAway คุณสามารถนำแนวคิด Core Satellite นี้มาปรับใช้กับพอร์ตของเราได้ โดยคุณสามารถใช้ General Investing หรือ Goal Based Investing เป็นพอร์ตหลักได้ เพราะเป็นพอร์ตที่มีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี โดยกำหนดระดับความเสี่ยงได้เป็นตัวเลข และเราจะบริหารพอร์ตให้ตรงตามระดับความเสี่ยงนั้นอยู่เสมอ และใช้เทคโนโลยี อี อาร์ เอ ในการบริหารพอร์ต และปรับพอร์ตตามภาวะเศรษฐกิจ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ซึ่งทั้งสองพอร์ตนี้จะแตกต่างกันที่ Goal Based Investing จะมีระบบเข้ามาช่วยออกแบบแผนการลงทุน ตามเป้าหมายทางการเงินเฉพาะตัวของคุณ พร้อมทั้งให้ความแนะนำระดับความเสี่ยงที่เหมาะสม ตลอดเส้นทางการลงทุนของคุณครับ และสำหรับพอร์ต Thematic Investing คุณสามารถใช้เป็นพอร์ตเสริมหรือ Satellite ได้ครับ เพราะเป็นการลงทุนในนวัตกรรมที่คุณเชื่อมั่น ว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับโลก ซึ่งปัจจุบันมีให้เลือกทั้งหมด สี่ ธีมครับ คือ Technology Enablers Future of Consumer Tech Healthcare Innovation และ Environment and Clean Tech ในแต่ละธีมจะกระจายการลงทุนในหลากหลายกลุ่มธุรกิจ เพื่อลดการกระจุกตัว และมีการผสานสินทรัพย์ปรับสมดุลเช่น ตราสารหนี้และทองคำเพื่อบริหารความเสี่ยงของพอร์ตครับ และหากคุณต้องการออกแบบพอร์ตของคุณเอง คุณสามารถใช้ Flexible Portfolio เป็นได้ทั้งพอร์ตหลักและพอร์ตเสริม โดยเรามีสินทรัพย์ให้คุณเลือกลงทุนมากกว่า หกสิบ ประเภททั่วโลก เช่น หากต้องการใช้เป็นพอร์ตหลัก เรามีพอร์ตต้นแบบที่จัดพอร์ตตาม General Investing หรือลงทุนตามดัชนีโลกให้เลือก และหากต้องการเพิ่มลดสินทรัพย์ คุณก็สามารถ Customize จากพอร์ตต้นแบบนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าต้องการใช้เป็นพอร์ตเสริม หรือลงทุนเฉพาะในสินทรัพย์ที่เราสนใจเช่น หุ้นสหรัฐ หุ้นรถยนต์ อี วี พลังงานสะอาด หรือหุ้น Emerging Market อย่างเวียดนามและอินเดีย ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สรุปง่ายๆนะครับ พอร์ตหลักควรเป็นพอร์ตที่เน้นการลงทุนระยะยาว มีการกระจายการลงทุนทั่วโลก มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี และมีค่าธรรมเนียมต่ำ อย่าง General Investing หรือ Goal Based Investing และสำหรับพอร์ตเสริม ควรเป็นพอร์ตสำหรับการลงทุนในสิ่งที่เราเชื่อมั่น หรือสนใจโดยเฉพาะ โดยสามารถลงทุนให้เสี่ยงขึ้นได้ เช่นพอร์ตแบบ Thematic และสุดท้าย พอร์ตแบบ Flexible สามารถเป็นได้ทั้งพอร์ตหลัก และพอร์ตเสริม ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การลงทุนครับ แต่สิ่งสำคัญในการเลือกพอร์ต คือการเลือกระดับความเสี่ยงที่เรารับได้จริงๆ เพื่อให้คุณสามารถลงทุนได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว แม้ต้องเจอความผันผวน และไม่เป็นเหยื่อให้กับอารมณ์ของตัวเอง จะเห็นได้ว่าการจัดพอร์ตแบบ Core Satellite จะช่วยให้เงินลงทุนเติบโตอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาว และยังสามารถให้เราลงทุนในสิ่งที่เราเชื่อมั่น แม้จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้น โดยไม่กระทบกับความมั่งคั่งหลักของเราครับ